สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นแม่ปั๊มคลัตช์บนนะคะ แม่ปั๊มคลัตช์บนของ Isuzu TFR 2008 นะคะ ก็ ขนาด 5/8 ค่ะ ดากอนอายนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค นี่ปลาเกนนะคะ สินค้าของแอคโก้นะคะ เดี๋ยวดู รูแป๊บก่อน รูแป๊บน่าจะ10 มิล10 มิลค่ะ แล้วก็ รูแป๊บนี้ที่เดียวนะคะ แล้วก็น็อต เดี๋ยว ปิดไว้เหมือนเดิมก่อน แล้วก็ดู อันนี้วัดวงนอกนะคะ วัดขอบนอกของ น็อตนะคะน็อตยึด ตามนี้เลยจับเฟอร์เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ 65.5 มิลค่ะ จับขอบนอกของทั้งสองฝั่งเลยนะคะ 5/8 กระบอกวัดตามนี้ก็23 มิลค่ะ 22.5 23 ประมาณนี้นะคะ